แม่นาวาพาเข้าครัวเฮ็ดหยังก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บมื้อนี้สิพาเฮ็ดยำสไบนางหรือว่าผ้าขี้ริ้วพี่น้อง ส่วนผสมก็ตามนี้เลยจ้า ขั้นตอนแรกเลยจ้าก็เอาพริกพริกแดงที่เราปั่นแล้วนี่พี่น้อง ประมาณช้อนครึ่งพี่น้องพอเราปั่นแล้วเนี่ยมันสิเผ็ดขนาด แล้วก็จากนั้นก็กระเทียม กระเทียมเนี่ยเป็นกระเทียมบ้านเราเด้อพี่น้อง กระเทียมยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ เราก็เอามาซอยซอยซอยบ่ต้องเอาไปปั่นกับพริกเด้อพี่น้อง ซอยซอยซอยมันจั่งเวลาเรากินมันจะได้จะได้หยำนำเนาะ แล้วก็น้ำปลาเลยจ้า น้ำปลาห้าช้อนพี่น้อง ห้าช้อนโต๊ะกำลังดีดี อาหารจานเดียวเนี่ยตัวนี้เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดแบบจานเดียวเนี่ยส่ำนี้แบบพอดีพอดี รสชาติใส่แบบได้พอดี สามรสเปรี้ยวอมหวาน เค็มได้สามรสพอดี แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองสองช้อนพี่น้อง สองช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนชาจ้า แล้วก็ผงนัวอย่าลืมผงนัวผงนัวผงนัวจ้า ต้องใส่ผงนัวด้วยนะจ้าหนึ่งช้อนชาจ้า แนวแซ่บตัวนี้บ่ใส่บ่แซ่บเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่มะนาวจ้ามะนาวนี่เราใส่ประมาณลูกหนึ่ง แล้วก็ถ้าไผมักเปรี้ยวก็เพิ่มอีกเฟียงหนึ่งก็ได้พี่น้อง โอ้ยเฟียงหนึ่งเพิ่นว่าลาวคักแหน่อีนี่ เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งลูกหนึ่งก็ชิ้นหนึ่งกำลังกำลังดีจะออกรสเปรี้ยวนำ ถ้าไผบ่มักเปรี้ยวแรงก็ใส่แค่ลูกเดียวก็ได้จ้ะพี่น้อง มะนาวแป้นหรือมะนาวอะไรก็ได้แล้วแต่เรา สิได้ออกนัวๆแซ่บๆเฮ็ดกับข้าวนี่แก้เครียดตั่วพี่น้อง มื้อใดได้เข้าครัวเฮ็ดกับข้าวนี่โอ๊ยเซาปวดหัวตั่ว อืมเราก็คนๆให้เข้ากันพี่น้องให้น้ำตาลมันละลาย ให้น้ำมันเข้ากันนัวๆแซ่บๆเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าขี้ริ้วเนี่ยพี่น้อง หรือว่าสไบนางเนี่ยเนาะ ไอ้ต้มแล้วเด้พี่น้อง หั่นๆก่อนซื้อมาแล้วก็ล้างให้สะอาด หั่นหั่นหั่นแล้วก็เอามาต้มให้มันสุกก่อน แล้วก็พักไว้แล้วเฮ็ดน้ำยำแล้วก็เอามาคนในน้ำยำที่เรายำไว้แล้ว ตัวนี้สูตรจานหนึ่งพอดี แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีพี่น้อง ต้นหอมผักชีก็แล้วแต่ไผมักตอนใหญ่ตอนน้อย หั่นได้ตามชอบเลย แล้วก็ยำก็ต้องมีหัวหอมใหญ่จ้า ใส่หอมหอมใหญ่ไปนำพี่น้องประมาณครึ่งลูกนี่แหละ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้นี่พี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่ารสนี่โอเคบ่ แต่หนูว่าแบบจานเดียวเฮ็ดจานเดียวเนี่ย ใส่เครื่องปรุงประมาณนี้กำลังดีพี่น้อง ตามสูตรนี้เลย กำลังแบบโอเคอะ เราก็ซิมเบิ่งก่อนก็ได้ ลางเทื่อมันจางไปเราก็สิได้เติมเพิ่มได้ โอเค อูมามิแซ่บนัวแล้ว จัดใส่จานเหมือนตัวเพิ่นพี่น้อง เทเลยจ้า ใส่ซ้ำใส่ซ้ำใส่ซ้ำที่เตรียมไว้ เห็นจั่งซี้นี่พี่น้องเผ็ดอยู่คือกันเด้นี่ พริกปั่นน่ะ มันจะเผ็ดอ่ะกว่าพริกตำเด้พี่น้อง ตำโรโปเปกเนี่ย นี่จ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ้าพี่น้อง แซ่บนัวอูมามิแท้ๆ ไปชิม แม่นาวาสิซิมเลยบัดนี้ นี่จ้า ยั่วๆยั่วๆเผ็ดกำลังดี พี่น้องไปเฮ็ดตามได้สูตรนี่ก็คือว่าบ่ต้องปรุงหลายเทื่อ เทื่อเดียวเสร็จเรียบร้อย จบ อืม อร่อย แซ่บดีพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนี้ อืม หัวหอมไปด้วย แค่ไหนจมูกโล่งๆ อืม อืม แซ่บพอดีเลยพี่น้อง อยากให้แม่นาวาเฮ็ดเมนูหยังอีกก็แนะนำลงมาเลยนะคะ คอมเมนต์ลงมาเลยนะคะ เป็นอาหาร อ่า แม่นาวาก็สิเฮ็ดประมาณอาหารอีสานกับอาหารที่แบบมีมีของเท่าไหร่ในตู้เย็นก็เฮ็ดประมาณนั้นพี่น้อง เอามาดัดแปลงเฮ็ดเท่าที่เฮามี ช่วงนี้ก็กินข้าวอยู่บ้านทำกับข้าวกินเองกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า